บาดนี้ปาดิโยสันเสียงกะเสเสียงสันเสก สารพันยาภาคเบา สุดสาวส่วนสีลุง อาตมาสิในโสสูงธรรมภาคนิทานไข เพื่อสอนใจให้ต้องคิดที่ของมมองมัว ปาปุ่งตัวให้สูงนำตามธรรมพุทธวาท หวังไว้ญาติพี่น้องขยุมทานสิอ่านเอ็น นะ มาดนี้หอดวางเนียนให้เห็นปองกองการ เอิ้นวิญญาณผู้เพิ่นตายให้เพิ่นมูทนานอม ฝูงขยุมผู้มาล้อมอย่าเซวเสียงให้ตั้งเทียง ญาติพี่น้องตลอดเกียงให้เพียงพร้อมกอมกะใจ พาเวนตกแต่งไว้ใต้เทียนส่องบูชา อาตมาสิไขก่อนแจกท่านแนววันเอิน
มีเสาอยู่บ่ข้าน้อย
เศร้าๆกว่านี้เนาะกันเนาะ
เพราะว่าก่อนนี้เป็นก่อนเซิ้นดวงวิญญาณนี่กันเลย
มันบ่ทันหอดที่กันได้วันเสาร์
แม่นบ่
คือว่าเทศไปพุดๆแล้วเนาะ เอาไม้สะเจียวเสาก็เก่าสั่น
อันนี้พระสามเณรเพิ่นเทศเรื่อง เซิ้นดวงวิญญาณ สำหรับ คนใด ที่ พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วที่บ่เคย เฮ็ดบุญนำพ่อแม่จ้าเถื่อเนาะ กับฟังสามเณรเพิ่นจะเทศเป็นทำนองแล เป็นอะไรสำหรับผู้ ที่อยากคิดว่าโอ้เฮาบ่ได้เฮ็ดบุญหาเพิ่นโดนแล้วบางครั้งอาจสิเฮ็ด บุญไปหาเพิ่นเนาะส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเพิ่นสำหรับพ่อแม่ที่ ล่วงลับไปแล้วเนาะจะได้กะเชิญรับฟังเจริญพรนิมนต์กันนะ
บาดนี้หอดวางเน้นให้เห็นปองกองการเอิ้นวิญญาณผู้เพิ่นตายให้เพิ่นโมทนาน้อม ฝูงขยุมผู้มาล้อมอย่าเสียวเสียงให้ตั้งเทียง ญาติพี่น้องตลอดเกียงให้เพียงพร้อมกอมกะใจ ม พาเวนตกแต่งไว้ใต้เทียนส่องบูชา อาตมาสิไขก่อนแจกท่านแนววันเอิน ขอเชิญวิญญาณท่านดวงวิญญาณในคงไว้ ดวงวิญญาณผู้ที่มิดหมดมวยก็หวังในเพิ่งอาเฮา เมื่อนานคือสิอุกอังเอาบ่อยากจากไลปาลีโน แต่ก็จำเป็นลาหลีกหนีบ่มีไร ซาหรือไว้ต้องเจอพ่อบ่วันไหนก็วันหนึ่ง ถึงเข้าการจะต้องพ่อบ่มีแนวผู้สีฝืน ไปบ่กลับหลับบ่ฝืนนอนบ่เตือนนิรันดร์การ แสนสงสารดีนอ อยู่บ่ไหลฟังไว้ ญาติทั้งหลายกำลังสร้างมหาทานแจกวาน ธรณีเทพทานพยันไทยสวยหาม สาธุจังว่าสาธุเลือ ดวงวิญญาณผู้ที่อยู่โลกใต้ ดวงวิญญาณเจ้านานอยู่ทางไหนก็แล้วยา แม่นสิอยู่ฟากฟ้าก็ตามทอนจงคอยมอง เมื่อนี้ฝูงพี่น้องญาติมิตรมวลสหาย คิดหอดได้เหลือเกินให้เวินมาทางนี้เจ้านี้ไปไกลเยิน เดินคนทั้งกะต่างที่จังว่าใน มือนี้ขอให้กุ้งเก้าสถาน พอว่าญาติอยู่บ้านกำลังวานกระจายของ ให้เจ้ามาห้องหับส่วนกุศลตั้งคายหมายว่าทรมานใหม่ ในอาบายพ้นโทษโกรธท่านบุญส่วนนี้ให้พาขึ้นสู่สวรรค์ ถ้าวิญญาณเจ้านานเนาแทนสาขาไหล ให้พินโยกะเสริมสุขสัวนิรันดร์อย่ามีหอน สนุกนอนสนุกเถิงอยู่ในปางวิมานแทน อย่าสีมา ยากแค้นกะเสริมสร้างแนวห่างไพ ผู้ที่อยู่โลกใต้อะไรยิ่งก็จำเป็น คิดอยากเห็นเจอพบแต่บ่มีทางเดียวมันก็จำเป็นแนว แนวความตายเป็นของเที่ยง เมืองบ่ตายอยู่โลกใต้หาอะไรก็บ่มี คิดฮอดเด คิดเห็นข้าวตั้งแต่เกี่ยม ตอนเจ้าอยู่เป็นคนเคยอาศัยไผ่พิงเพิ่งอิงตะพองมวย ตอนเจ้ายังอยู่น้ำด้วยการงานบ่ทันต่อ มาคิดฮอดเดนอ เคยกินข้าวความพาม เคยกินปลาห่วมกลางแต่ข้าวกี่ก้อนด่าง คันคิดไปคิดมามันโดดอกอยู่สั่งบางแน่นอังในสวงขัน บ่มีวันเจอกันเสือว่าตายสลายห่าง พ่อเอ้ยแม่เอ้ย แม่นวิญญาณเจ้านั้นอยู่ทางไหนก็ตามสร้าง ขึ้นมาเลือมาบ่เห็นหูพางพุงพองกะบ่ตี ถือว่าใน มือนี้เป็นมือแห่งวันใส แนวไหลๆกะเตรียมทานวานป่วยให้หมดเกลี้ยง ผลสินทานวันนี้อานิสงส์ทุกสิ่งอย่าง สิขอวางให้แก่เจ้าพุงพองบ่ห่วงหยัง จังว่ามามาเด้ จังว่ามาถอน มาหอดดอนเจ้าอยาคา มาหอดนาเจ้าอย่าเว มาหอดดอนป่าคามาหอดนาปะเต ยาเวดินอยู่เสย ถ้าข้าเสาระวังเกยเหี่ยวหาดพนาหลง ถ้าเจ้าลงหนทางให้อาฟังเสียงนี้มาดีๆอย่าเคืองแค้น แม่นสั่งไผให้ดื่มซาปวดขมาโทษให้อภัยด้วยสู่ประเด็น กรรมเนื้อเวนที่เคยลวงสิ่งทั้งปวงให้หายโทษโปรดจงรับผู้ขอความแจ้งแต่งสนอง เมื่อนี้ญาติพี่น้องกำลังแต่งบุญหา ให้มาโมทนาล้อมเดี๋ยวจึงเมื่อเมืองฟ้าญาติกาเพียงพร้อม ถนอมบุญในหนุนทรงสมประสงค์มาดแม่งมโนเจ้า ป้าคู่สู่คนนั้นละนา สัทธาโยมนอ
สาธุ
สา ธุ
จักเสาว่าเสา
ถือว่า
<laughs> ไม่อยากรับก็ได้
บางคนก็ว่าเศร้าแท้เศร้าว่า คิดฮอดผู้ที่จากไป มีอยู่บ่ สำหรับผู้ที่มีพ่อมีแม่ที่จากไปแล้ว